วิเคราะห์ที่เด็ดฟุตบอลก่อนแข่งโปรแกรมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่ สอง แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดรังเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของอาร์เบไลป์ซิกในค่ำคืนวันอังคารที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีสามตรงนะครับ นัดที่ หนึ่ง เป็นทางด้านอาร์เบไลป์ซิกเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วย score หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานแอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอลและก็ข่าวสารฟุตบอลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้เลยครับผม และสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดย แอดแปดแปดแปด ฮอต แปดสามตัวชัวร์กว่า ที่นี่ที่เดียวปลอดภัยมั่นใจได้เงินชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับ ตามไลน์แอดที่ท่านเห็น แอดแปดแปดแปด ฮอต เลยครับ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมรองจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกหลังจากที่บุกไปเจ๊ากับอาร์เบไลป์ซิกหนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมนัดแรกนะครับ พวกเขาก็คว้าชัยได้ สี่ นัดติดต่อกันจากทุกรายการ โดยเกมนัดล่าสุดคือการบุกไปเฉือนเอาชนะคริสตัลพาเลซหนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้นะครับเป๊ป กัวร์ดิโอลาจะมีขุมกำลังแบบเต็มอัตราศึกเลยนะครับนักเตะทุกรายต่างฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามกันอย่างพร้อมเพรียงเลยครับส่วนผู้มาเยือนอย่างอาร์เบไลป์ซิกทีมอันดับที่ สาม ของศึกบุนเดสลีกาคว้าชัยได้ สาม จาก สี่ นัดหลังในลีกนะครับโดยเกมนัดล่าสุดคือการเปิดบ้านถล่มโบรุสเซียมึนเช่นกัดบักสามประตูต่อศูนย์เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ส่วนผลงานในรายการนี้พวกเขาเปิดลังเจ้ากับเรือใบสีฟ้า หนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมนัดแรกเมื่อ สาม สัปดาห์ก่อนนะครับสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้มาโกโลเซ่จะยังคงชวดใช้งานปีเตอร์กุลักซี่อับดูดียาโรดานี่โอโมและซาเวอร์ซาลาเกอร์ที่ยังบาดเจ็บอยู่ รวมทั้งยังต้องรอเช็คสภาพความฟิตของดาวยิงตัวเก่งคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูด้วยนะครับสำหรับบทวิเคราะห์คู่นี้นะครับทั้งสองทีมต่างโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีในช่วงที่ผ่านมาจากผลเสมอในเกมแรกทำให้โอกาสในการผ่านเข้ารอบของทั้งคู่ยังคงเปิดกว้างอยู่นะครับอย่างไรก็ดีหากเปรียบเทียบศักยภาพของนักเตะรวมทั้งความสมบูรณ์ของขุมกำลังในเชิงลึกนะครับคงต้องยกให้เรือใบสีฟ้าที่ดูดีกว่าพอสมควรนะครับทั้งนี้ประตูแรกที่เกิดขึ้นจะมีความสำคัญและส่งผลต่อรูปเกมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับซึ่งหากเป็นฝ่ายของลูกทีมเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่ออกนำไปก่อนก็เชื่อว่าพวกเขาจะเป็นฝ่ายคุมสถานการณ์เอาไว้ได้แบบเบ็ดเสร็จเลยนะครับแต่ทว่าหากถูกขึ้นนำก่อนก็ยังเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ไม่น้อยที่จะกลับมาตามตีเสมอนะครับทำให้มองว่าสุดท้ายแล้วเจ้าถิ่นน่าจะสามารถเอาตัวรอดและเป็นฝ่ายผ่านเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จนะครับและผล score ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะอาร์เบไลป์ซิกด้วย score หนึ่งประตูต่อศูนย์ฟันธงครับผมและเพื่อนๆแหละครับมีความคิดเห็นกับสองทีมนี้ยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับแอดด้วยนะครับและก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hotspot ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ